สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเวอร์ไวเวนะครับ
รายการที่จะพาทุกคนไปรีวิวทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครั
ใจเย็นยัง
บ
เอายังเหรอ
ยังขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงถามตอบมะกอกแตกนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกมถามตอบคุณสมบัติของ pod 2ตัวนี้นะฮะ จากที่มีผู้ชมทางบ้านส่งมาว่า
เรื่อง Vinci วูปู40 วัตต์
แล้วก็ RPM 40 วัตต์เนี่ยตอนนี้มันเป็นฮอตฮิตเลยแล้วทางบ้านนะเขาส่งข้อความกันมาเลยมา
อยากให้มา battle กัน
โอ้ประมาณ 300,000 กว่าฉบับอะ
บอกกันเลย พี่เมื่อไหร่จะรีวิว RPM 40 เอ้ยพี่เมื่อไหร่จะรีวิว Vinci วันนี้เราจัดให้มายำรวมมิตรกันเลยวันนี้
ไง ใช่
แต่ในการรีวิวธรรมดาเนี่ยแม่งไม่ได้แล้วอะกติกาของเราในวันนี้นะโดยผมจะเป็นคนตั้งคำถามให้2คนนี้ตอบมานะฮะใครกดกระดิ่งก่อนมีสิทธิ์ตอบก่อน
ถ้าจะตอบผิดอ่ะ
ตอบผิดโดนดีด
โอ้
มากอกแตกกันเลยค่ะ
ย จัดไป
แต่ถ้าตอบถูกไอคนที่กดไม่ทันโดน
ไอ้ฟัด
อย่างนี้ได้วัดกันได้วัดกันได้วัด
เฮ้ย เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็
ดู
กันได้
รู้
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่าใคร
ใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นโถ
เฮ้ย มาดิเฮ้ยมา
โอเคเดี๋ยวเราไปชมคำถามข้อแรกกันเลยดีกว่า
โอเค
ใช่
ไป
กติกาก่อนตอบคำถามของเรานะฮะเอามือไว้ที่หูนะฮะทั้งคู่เลยเอามือไว้ที่หูนะ ถ้าผมบอกว่าตอบครับ เคาะหนึ่งทีเคาะเลยเคาะรัวๆใครถึงก่อนมีสิทธิ์ตอบก่อน เข้าสู่คำถามที่หนึ่งนะฮะถามว่า ความจุของแท้งในแต่ละตัวที่อยู่ข้างหน้าของคุณเองนะครับตอบแค่ของคุณเองนะมีความจุเท่าไหร่ ตอบครับ โยได้สิทธิ์ในการตอบก่อนนะฮะ
ไม่ทันว่ะเฮ้ย ไม่ทันว่ะ
ตอบว่า
ขออธิบายครับ
อธิบายก่อนนะ
RPM เนี่ยในกล่องเนี่ยเขาจะให้มา2หัว มีแท้งของ RPM แล้วก็แท้งของ
และ
NOS ของ RPM เนี่ย 4.3 ครับแล้วของ NOS 4.5 ครับผม ML
เป็นคำตอบ
สุดท้ายครับผม
แท้ง 4.3 ข้อแรกก่อนถูกต้องนะครับ และ น็อต 4.5 เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
มา
วางเลย
เดี๋ยวกันก็เดี๋ยวจะขออธิบายของส่วนของ Vinci 40 วัตต์นะฮะ Vinci 40 วัตต์เนี่ยความจุน้ำยาอยู่ได้ที่ 5.5 ml แต่มีแท้งเดียวนะแล้วก็แบบคอยของเขาเนี่ยใช้ได้แค่รูปแบบแท้งเดียวซึ่งแตกต่างจาก NOS NOS จะเป็นคอย RPM แล้วก็คอย NOS
อันนี้กี่แมวนะ
เป็นแท้งของ NOS กับแท้งของ RPM นะตัวนี้จะเป็น 5.5 ml ครับนะของวินซี่ตัวนี้
เป็นคำตอบที่ถูกต้องอีกแล้วนะครับผม
แต่ว่าผู้แพ้ก็ต้องยอมรับอะนะว่าเราแพ้นะมา เอาสิเอาสิ เอาสิ
โอ้โหปิด
โอ้โห
เบาบางคำถามข้อที่2การตั้งค่าวัตต์ของระบบเครื่องจากเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เอามือไว้ที่หูนะครับ
สัตว์
กดครับ
ไม่ได้ปะ
โยนแล้ว
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เจ๊
ระยะมันไม่ได้เว้ยแต่ผมอ่ะมันต้องเอี้ยวไง
เดี๋ยวมึงเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวว่า
เออ
สลับที่สลับที่ตอบก่อนอยู่เราต่อ
เปลี่ยนกันบ้างไง
โอ้โห สบายมากของผมเนี่ยตัวนี้ลูกเล่นแพรวพราวมะพร้าวแก้วอยู่แล้ว1 ถึง 40เล่นได้หมดเลยไม่มีล็อกตัวนี้ผมบอกเลยชัดเจนกับ
โอ้โห
RPM 40
ถูกป่ะ
1 ถึง 40นะครับ
ถูกป่ะ
เป็นคำตอบที่
มันต้องผิดดิวะ
ถูกต้องนะครับ
โอ้โห กูโดนอีกแล้วว่ะไอ้สัตว์เลยนะครับส่วนของตัว Vinci นะครับ Vinci เนี่ยจะอยู่ที่5ถึง40 วัตต์แต่ว่ามันมีข้อแตกต่างจากตัว RPM ก็คือหากเราใช้คอยที่ค่าโอห์มสูงๆอย่างเงี้ยมันจะบังคับไฟครับก็คือได้แค่5ถึงแค่20หรือ25อะไรอย่างเงี้ยคือเขาบังคับมามันได้แค่นั้นจริงๆมันไม่สามารถ unlimit ได้เหมือนกับตัว RPM นะครับซึ่งอันนี้ก็คือความแตกต่างกันละนะ
แน่นอน
ขอแบบแรงๆเลยได้ปะ
เย็ดเคมีง้างมีง้าง
แรงๆเลยได้ปะ
มีง้างว่ะมีง้าง
โอ้ยเฮียงานไม่ธนูเลยเฮีย กูว่าแจ๊คเฮีย
เพื่อเป็นความไม่ได้เปรียบเสียเปรียบคองผม
เออ
เราสลับที่
ว่ามือซ้าย
เออลองสลับที่กันบ้าง
คองซ้ายผมขวาคองผมก็ไม่ถนัดเดี๋ยวเรามาสับที่กันสองข้อไปจัดไป
เออ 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 มาเลย
สำหรับคำถามข้อที่3นะครับ ถามว่า ระบบการสูบ ในเครื่องของท่านข้างหน้านะฮะ มีวิธีใช้งานยังไง เอามือไว้ที่หูนะครับ
โอ้โห
ตอบครับ
โยอีกแล้วอ่ะ
เปลี่ยนที่ไม่ช่วยจริง อ่ะตอบมาครับผม
ครับก็สำหรับตัวนี้กดสูบเรื่องเดียวคือมีปุ่มยิงไฟตรงนี้ไม่สามารถดูดได้เลยอย่างนี้ดูดไม่ขึ้นแต่คือถ้าจะสูบคือเราต้องกดปุ่ม
ปั่นวะ
ได้แค่วิธีนี้วิธีเดียว
โถ
ของมันดีอยู่แล้วจะมาดูดมาเดิด
ไม่มีความแพรวพราวอ่ะ
มึงล่อกูไปเยอะ
มันไหลเพิ่มตรงเพิ่มเติมโอ
ถูกหรือเปล่าถูกหรือเป้ล่า
ถูกหรือเปล่าถูกหรือเปล่า
ถูกต้องนะ
โอ้
โอ้
ครับ
โห ถูกอีกแล้วนะฮะส่วนผู้พ่ายแพ้อย่างผมนะครับก็คือ
ย
Vinci ตัวนี้นะฮะทำงานได้ทั้งหมด3ระบบ3 ระบบคืออะไร
เฮ้ย มันทำไมมันเยอะจังวะ
งงไหมงงไหมคือกดสูบ แบบที่กดปุ่มแล้วก็สูบเหมือนตัวสม็อกนะฮะแต่ว่าความแตกต่างที่มันมีเพิ่มขึ้นมาก็คือสามารถสูบจากรูลมได้เลยโดยที่ไม่ต้องกดปุ่ม
โอ้ยเหนื่อยปอดเหนื่อยปอดดูด
ไอ้เหี้ยเย็ดแค่
เทให้ดูดิ
แล้วกดไฟเหนื่อยปอด
เดี๋ยวลองแบบกดให้ดู
เราไปกด มือสั่นมือสั่น
นะฮะแล้วก็สูบแบบไม่กดปุ่มผมไม่ได้กดปุ่มอะไรเลยนะ
7K
แล้วก็ระบบสุดท้ายก็คือจะทั้งแบบกดหรือว่าแบบสูบจากลมหายใจก็ได้เหมือนกัน ก็คือเราสามารถ fix ได้ทั้ง3แบบเนี่ยจะให้สูบแบบไม่กดปุ่มก็ได้จะแบบกดปุ่มก็ได้หรือว่าจะเอาทั้ง2แบบเลยก็ได้แบบโลภๆเลยตัวนี้ก็คือความแตกต่างตัว Vinci กับตัว RPM นะครับผม
ถูกต้องนะครับจบแล้วกันนิ้วบวม เน้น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 โอ้ยพี่มึงเน้นตรงนี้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 ตรงช่วงนี้ตรงช่วงนี้
โอ้ยไม่ดีดกระดิ่งนะ
มาดีครับมาดีครับ
สำหรับคำถามข้อที่ 4 ของเรานะครับ ความจุของแบตเตอรี่ ในรุ่นที่ท่าน ถืออยู่มีความจุ อย่างไอ้สารไทย
เดี๋ยวตาดูดแม่งเลย ตาดูดตาดูดตาดูดแม่งเลยลืม
เอาใหม่ความจุของแบตเตอรี่มีความจุเท่าไหร่มือที่หูนะครับ กัดครบเอา มึงก่อนด้วยมึงด้วย
ยังไม่โดน
กดครับ
ความจุของแบตเตอรี่นะครับในส่วนของตัว Vinci นะครับ 1,500 มิลลิแอมป์นะครับผม เย็ดแค่ดูทางตาเลยว่ะ
ถูกไหม
ตาดูด
ถูกป่ะถูกป่ะ 1,500 มิลลิแอมป์ถูกป่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อ่ะของคุณเท่าไหร่
เท่ากันครับผม
เท่ากันอยู่ที่ 1,500 เหมือนกันนะฮะ
ถือว่าเปรียบเทียบกันแล้วก็คือ2ตัวนี้มีความจุแบตเตอรี่เท่ากันนะครับผม
ถูกต้อง
แต่ว่าก็นะก็ชนะก็พูดยาก
วางนี่วางนี่
วางเงิน
มือมึงอะ
เอาวางมือ
เดี๋ยวก่อนนะ ใช้ข้างที่ไม่ได้ดีดเว้ยเชื่อกูเดี๋ยวแรงจะหมด
โอ้โหค้างด้วยเหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเน้น
โอ้โหเหมือนแค้น3ดอกที่แล้ว
สำหรับคำถามข้อที่ 5 นะครับ จะถามว่ารูเสียบชาร์จในรุ่นที่อยู่ข้างหน้านี้เป็น ไทยอะไรยัง
เขายังไม่บอกให้ก่อน
อะไรกูลืมกูรีบกูมือมันไป
กดครับ
เอ้า
มึงต้องพร้อมตลอดเวลา
เฮ้ย very good อ่ะแท็กด้วยคนนึงเราไม่ทันเขาอยู่แล้วไงถ้าเกิดเรากดแบบตรงๆอ่ะ
ตอบครับ
ตัว Vinci นะครับจะเป็น Type B นะครับ Type B ตรงนี้เลยนะเป็นอยู่ด้านล่างตรงนี้เป็น Type B เป็นแบบสายเหมือนสายชาร์จซัมซุงอ่ะ ซัมซุงรุ่นเก่า
ประมาณสักปี 2017
ใช่
2018
ใช่
Android
Type C Android ใช่ครับใช่
ของRPM 40 ครับเป็น Type B เหมือนกันรูเดียวกัน ใช้
รูเดียวกันแต่คนละรุ่นนะครับผม
รูเดียวกันคือใช้สายใช้ด้วยกันได้ใช้บลีมีบลีบลีด้วย
ลิ้นดูแบ้ๆนะครับ
แต่ตอนนี้ไอ้สัตว์โดนเป็นดอก
แล้วบทลงโทษของผู้แพ้นะฮะวอร์มด้วย
ไอ้เหี้ยมีเช็ดด้วย
ล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้างมือ
มา
ช่วงนี้โควิดโควิด
นี้แหละ หมอกเลย
โอ้ย เหี้ยแล้วแม่งขยี้ด้วยดูดิ แม่งลอกกูสองทีบวมเลยเหี้ย
คำถามข้อต่อไปถามว่าวัสดุ ภายนอกเครื่องที่อยู่ด้านหน้าของคุณนั้นคือวัสดุอะไรเอานะฮะกดครับ แม่งก็ได้ดิกูบอกแล้วสามารถแพ้ลุ้นตัวเนี้ย
เออวันนี้ทำไม่ธรรมดาจริงๆเติมเสือมาเยอะ
เออไอ้แง่เลยเมื่อกี้
วัสดุของ RPM 40 ของผมก็ zinc alloy ครับเบาแข็งแรงทนทาน
เป็นสนิมไหม
ก็ลองแช่น้ำดูอันนี้ผมไม่รู้อันนี้เขาให้มาเครื่องเดียวผมก็ตอบคุณไม่ได้จริงครับ
ของผมก็เป็น zinc alloy เหมือนกันครับนี่แต่มีความแตกต่างนะ
นี่
พูดเหมือนกัน
นี่แต่ของผมมีลาย Kevlar ด้วย
ของผมอันนี้มันมีความแบบเท่เรียบหรูอะแบบเงาแวบๆอะดูเลย
โอ้
และคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ
เอาแบบแรงๆแบบเน้นๆอะแบบง้างมาจากบ้านเลยอะได้ปะ
เฮ้ย ทาแอลกอฮอล์ก่อนไหม ช่วงนี้ ตามนโยบายของรัฐบาลนะฮะ
ทาแบบละเมียดด้วยประเด็น
นุรุเอานุรุมาทา
มานี่แบบเป่งๆให้เลยมา
โอ้โหดูถูดูถู
ไอ้สัตว์
ควายเอ้ย
ไอ้เหี้ยดีดแล้วแม่งมีขยี้ด้วยสัตว์เอ้ย
ควายเอ้ย คำถามข้อต่อไปนะครับผมเอามือไว้ที่หูนะฮะ วัสดุของนี้ทำจากอะไรกดครับ
อะไรวะกูไม่รู้เรื่องรู้เรื่องกันเลยเหรอ
รู้ดิตอบครับ พี่ปอง
PCTG ครับผม PTCG นะฮะเป็นวัสดุที่บรรทนความร้อนได้สูงมากๆนะครับแล้วก็ กันแรงกระแทกได้ดีมากๆด้วยนะโยดา
นี่ นี่คือ
เอามาเคลือบนิ้วได้
ไม่มึงจ่ายตังค์ให้กันปะเนี่ยเล่นล่อลูกชนกูนี่หว่า
ไม่มีพี่ก็แบบเขากดเลยผมก็กด
ผมก็บอกแล้วมือไว้ที่หูก็บอกให้เตรียมตัว
ใช่
แล้วของคุณอ่ะวัสดุอะไร
วัสดุเดียวกันครับอะไร GB CB WY อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามัน
ไม่ใช่ PCTG
วัสดุอะไร
ECG
อะไรนะ
สมมติก็ใช้ PCTG เหมือนกัน
อ๋อ PCTG
โอ้โห เนี่ยง่ายๆโอ้แต่เข้าเป้าไง
เฮียแม่งแดงเลย
โอ้โหแล้วปูดสองข้างเลยอ่ะโอ้โห
และคำถามข้อต่อไปของพวกเรานะครับชิปที่ใช้ในแต่ละรุ่นคือชิปอะไรพร้อมนะครับกดครับ
สามารถพยักอรุณจริงๆ
ของ VAR
ของ RBM 40น้ำสมอลเป็น IQR ครับเดี๋ยวดูที่ตูดได้เลย
IQR ชิปนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ส่วนของ Vinci นะครับตัวนี้จะเป็น Gen Chip ครับเป็นตัว signature ของทางค่าย Wufoo Vinci เขาเลยนะครับผม
ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องเหมือนกันนะครับ
ซึ่งมีความแตกต่างกันแน่นอนนะ
เราลองวางมือดูอ่ะก็เล่นกูมาสองทีแล้วปูดสองข้างโหดูดิ โอ้โหไอตัวนี้มัน
โอ้โหต้องหนี
แน่นเลยเสียง ไอสัตว์เลย
และมาถึงคำถามแฟนพันธุ์แท้ข้อสุดท้ายนะครับ ในข้อนี้ ถามว่าเครื่องที่คุณถืออยู่นี้หน้าจอมีขนาดเท่าไหร่และน้ำหนักเท่าไหร่ ยังไม่จบนะครับ ช่องรูลม มีกี่แบบเอามือไว้ที่หูนะครับ ข้อนี้เป็นคำถามสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ พร้อมนะครับ กดครับ เย้ คอมมันได้โอเค
หน้าจอเป็น TFT 0.96 นิ้ว
ครับ
ส่วนน้ำหนักเนี่ย114 กรัม นะแล้วก็ตัวของ Vinci เนี่ยรูลมมีทั้งหมด2แบบครับ
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
อันนี้ถือว่าเป็นคำตอบสุดท้ายจากตัว Vinci Voopoo ที่ผมถืออยู่เลยครับผม
แล้วไปฟังเฉลยจากแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เข้ารอบสุดท้ายด้วย Vinci 40 มีหน้าจอ TFT 0.96 นิ้ว น้ำหนัก 114 กรัม ช่องรูลมแบบ 2 แบบ
ตัดเลย มาถูกทางว่ะ
เฉลยของเราบ้าง
ไปมาทุกสนามแล้ว
ของ RPM 40 ครับ ขนาดหน้าจอนี่เท่ากับ Vinci เลย
ครับผม
90.96 ส่วนน้ำหนัก 110 กรัมครับผมใช่
รูลมมีกี่แบบ
รู้เรามีแบบเดียวเขาก็ทำมาดีอยู่แล้วไม่ต้องมาทำมาหลายบงหลายแบบ
เฮ้ย ผมเนี่ยไปมาหมดทุกสนามแล้วพี่ก็รู้ผมเป็นเจนเวทีผมเป็นตัวจริงผมบอกเลย
สะกดไงนะ
แพ้แพ้แพ้สะกดยังไงอ่ะ
โอ้ยโหไม่ให้ทันตั้งตัวเลยเนี่ย
เดี๋ยวเรามาสรุปทั้งหมดของ Vinci และ RPM 40 เลยแล้วกันครับผม
โอเคครับ
เดี๋ยวพูดไปเป็นตัวๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัว Vinci นะครับ
ได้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 
ด้วยรูปลักษณ์ที่เรียบหรูนะครับซึ่งมีความแตกต่างจากตัว Smok แน่นอนอยู่แล้วอันนี้ขึ้นอยู่กับ ท่านละว่าท่านจะเลือกใช้ตัวไหนแต่ว่า2ตัวเนี้ยจากที่ได้ลองนะครับ feel ดีทั้งคู่สายควันสายกลิ่นมาแน่นอนใครที่ชอบลูกเล่นที่แปลกพิสดารหน่อยก็จะเป็นของทาง Vinci นะครับเพราะว่าอย่าง Smok เนี่ยจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบใช้งานง่ายๆเลยนะกดก็ดูดได้เลยนะครับ
มันทำไมใช้งานง่าย
นะครับ
ก็มาสรุปของ RPM 40 ที่ผมลองสูบมา
<laughs>
2 ตัวนะกลิ่นชัดควันตูมเหมือนกันแต่ RPM เนี่ยมันจะรู้สึกว่าจะหวานกว่า Vinci
อ่า
Vinci เนี่ยน่าจะหวานน้อยกว่า
อ่า
แต่ก็
เขาเรียกว่ามันก็ไม่ได้ทิ้งกันมากอ่ะ
ถามว่า ไม่ทิ้งหรอกแต่มันดูแล้วมันรู้สึกไงถ้าแบบมาเทียบกัน2ตัวเลยถ้าสมมติมี2 ตัวใช่
ใช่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  ตัวนี้จ่ายไฟเสถียรไหม
ก็เสถียรเหมือนกันคิดว่าจะจ่ายเรื่องจ่ายไฟเนี่ยผมว่า
พอกันเลย
ไม่มีปัญหาพอๆกันใช่
ใช่จ่ายไฟเสถียรพอๆกันเลยนี่นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านแล้วว่าท่านจะเลือกใช้ตัวไหนนะครับลองเทียบขนาดให้ดูหน่อยครับ2ตัวนี้
คือก็มีความยาวกว่านิดหน่อยถ้าวัดจากความสูงอ่ะ
ใช่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของแท้งแหละแท้งมันดูใหญ่กว่าแล้วก็แท้งมันไม่ได้ซ่อนลูกเหมือนตัว
อ๋อใช่
RPM
อ่า
แล้วก็เนี่ยมันในนี้มันจะเป็นเหมือนระบบแม่เหล็ก
แต่ของผมเป็นของผมเนี่ยตัวผมเนี่ยของ RPM Tank เนี่ยจะเป็นสลัก มันจะต่างกันแต่ถ้าเรื่องความแน่นเนี่ยผมคิดว่า RPM แน่นกว่านะ
แต่ว่าถ้าเกิดใช้อย่างเงี้ยมันก็ไม่หลุดหรอกครับก็ไม่เป็นไรก็อย่าไปพิเรนเคลี้ยงหรืออะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับ
เรื่องปากสูบเนี่ยว่าลองดู ของ Vinci เนี่ยมันจะมีความสูงความยาวกว่า
มันจะเว้ารับปากเรา
ส่วนตัวผมชอบปากของ Vinci เพราะมันลึกไง
ออกคอใช่ไหม
feel มันออก แต่ถามว่ามันก็แล้วแต่คนนะใช่ใช่
ใช่ใช่ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนแหละแต่
ใช่แต่คือ feel โอเคใกล้เคียงกันมาก
ใช่ก็ถือว่า อ่ะยอมรับแหละว่าเป็นตัวที่ top hit ของตลาดเรานะตอนนี้นะครับทั้ง Vinci แล้วก็ตัว RPM นะ
RPM 40 ควันตูมทั้งคู่ครับควันตูมทั้งคู่ไม่
เรื่องควันนะเดี๋ยวดูดให้ดู
เดี๋ยวใส่กันนะ
เยี่ยเด้
ควันตูมทั้งคู่ครับ
ไม่ทิ้งกันเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยหวานแบบหวานเจี๊ยบติดคอเลยอ่ะ
สำหรับคนชอบหวานชอบรสชาติที่ดีชอบ
ของดีของดี ใช่
ควันที่ตูมผมว่า2ตัวนี้แม่งตอบโจทย์มากเลยนะ
แล้ววันนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพจบิ๊กป้อมมากนะครับที่ส่งเครื่องมาให้เรา
ผู้ใหญ่ใจดี
ได้ใช้
ประมือ
นะ
ยังไงก็ถ้าสนใจสินค้าก็ไปตามที่เพจบิ๊กป้อมได้เขามี
ได้นะครับนี่เป็นผู้สนับสนุนเครื่องในการรีวิวในครั้งนี้นะครับ
แล้ว เขาก็ไม่ได้มีแค่เครื่องนะเขามีน้ำยามีอะไร
เอ้ยเขา
เฮ้ย
เงี้ย
มีเยอะเขามีเยอะผู้ใหญ่
เขามีเยอะ
มีเยอะก็เดี๋ยวไปติดตามกันดู
ใจดีเราเลยนะครับแต่วันนี้ มารีวิวมาเล่นกิจกรรมกันอย่างเดียวไม่พอหรอกนะเดี๋ยววันนี้เรามีแจกของรางวัลด้วย
แน่นอนของ
น้ำยาที่เราใส่แท้งไปนี่แหละที่ตอนที่ test ไปนี่แหละ
โคลาเลมอนหวานฉ่ำหวานเจี๊ยบไผ่ไม่เปรี้ยวโคลาเปรี้ยว
เปรี้ยวสุดในซอยบอกเลยตัวนี้นะฮะ
ใช่
ตัวน้ำยาตัวที่เราลองในวันนี้ก็คือตัว
ใช้ทดสอบ
โคลาเลมอนนะครับจากค่าย
ใช่
vapeministry นะครับตัวนี้เป็นโคลา freebase ซึ่งเป็นตัวแบบตำนานของเขาเลยนะ
ฟรีเบส
ใช่เปรี้ยวหวานสะใจเย็นด้วย
ใครไม่ vape เรา vapeministry เขาบอกงี้นะครับเราใช้น้ำยาที่เป็น freebase นะครับกับตัวเครื่องทั้งสองตัวนี้บอกเลยทั้งหวานทั้งฉ่ำทั้งเย็นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็จากที่ลองก็ยังไม่ได้ทำร้ายคอยเลยนะเรามีมาแจกให้ทั้งหมด3รางวัลนะครับ3รางวัลนี้นะครับก็ใครที่อยากได้ของรางวัลน้ำยา freebase นะครับกลิ่นโคลาเลมอนจากค่าย vapeministry ไปฟรีๆ3ขวดเนี่ยไปติดตามกิจกรรมที่หน้าเพจ World Wide Web ได้เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของดีต้องบอกต่อนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้เรา4คนก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีทุกคนสวัสดีครับเย้
โกรธปะวะโกรธแหละโกรธแหละด้วย เล่นปากกาละ